รัฐบาลให้ 500 บาท นี่เลย 500 บาทจริงๆด้วย ไทยแลนด์ ไปกับบี วันนี้นะคะอ๋อลืมสวัสดี สวัสดีค่ะ บีเองอยู่กับบี วันนี้นะคะบีจะพาไป ซื้อของในคอมเมนต์บีเนี่ยเขาบอกว่า
วันนี้ เข้าทางนู้นเข้าทางนู้นฝั่งนี้มีเครื่องปริ้น
บีน้องบี บัตรประชารัฐเขาให้500จริงหรือ เดี๋ยวบีจะไปพิสูจน์ให้ดูว่าเขาให้500จริงหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวบีพิสูจน์ให้ดูว่าเขาให้500จริงหรือเปล่า ไปเดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนตอนนี้นะบีกำลังอยู่หน้าร้านค้านะ เดี๋ยวบีมาพิสูจน์ให้ดูเลยว่า500ของบัตรประชารัฐเนี่ยสามารถ กดได้จริงหรือเปล่าไม่ใช่กดสิซื้อของได้จริงหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าโอ๊ยซื้อไปแล้วอะไรอย่างนี้แต่ บีมาทดสอบให้พี่คนหนึ่งที่คอมเมนต์บีมาว่าซื้อได้หรือเปล่าไปเดี๋ยวไปดูกันว่าซื้อได้ไหม ตอนนี้นะคะทุกคนบีเข้ามาอยู่ในมินิมาร์ทแล้วนะคะ นี่บีพิสูจน์ให้แล้วนี่ของพี่เขา นี่เลย500 บาทจริงๆด้วย500 บาทจริงๆด้วยนะเราสามารถซื้อของได้ประชารัฐตอนนี้เขาให้500 บาท เป็นความจริงค่ะทุกคนใครยังไม่ซื้อนะคะบอกคนข้างบ้านเลยและก็บอกคนแถวๆบ้านเลยว่าให้ไปซื้อได้แล้วนะครับรัฐบาลให้500 บาท ทุกคนนะ บีได้ซื้อของแล้วก็บีก็ได้ ทำตามที่บอกแล้วนะคะว่า500ของบัตรประชารัฐสามารถซื้อของได้จริงหรือเปล่าและเขาให้จริงหรือเปล่า คำตอบก็คือจริงค่ะ จริงนะคะ บีไปพิสูจน์ให้แล้ววันนี้คือยืมก็คือพี่เขามีบัตรประชารัฐบีก็เลยมาด้วยนะคะมาพิสูจน์เลยว่าเขาให้500จริงนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะให้มาใช้สิทธิ์เลยนะคะเพราะว่าใช้ได้เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นไปเดือนถัดไปไม่ได้นะเขาเอาเงินคืนเลยนะคะทุกคน สุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะบีจะได้ทำคลิปดีๆไปทุกๆคลิปเลยสำหรับวันนี้บีลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แชร์ไปกับบีบีก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe และฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะเราจะไม่พลาดกันทุกๆคลิปเลยบ๊ายบาย